ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
เฮ้ย นายว่าไหม อะไร เราจะถ่ายคลิปอะไรดีอ่ะ ใช่ไหมเพื่อนใช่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  เออฉันรู้สึกว่า เออมันน่าเบื่อนะ ทั้ง ผีหลอกวิญญาณหลอนแล้วก็ถ่ายแล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อะไร
ผีหลอก
Cameraman โอไฮโอไม่ใช่ Skibidi โอไฮโออะไร Skibidi Toilet อะไรแล้วก็ถ่ายแล้ว ใช่ไหมเพื่อน ใช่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  เราเล่นอะไร จะถ่ายอะไรดี ไม่รู้สิ ไปถามไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนเลย เฮ้ยไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอน ว่าไงครับ นายมีอะไรคอนเทนต์อะไรถ่ายคลิปไหม ไม่มีครับ แต่ผมอยากขี่จักรยานผมมักเลย อย่าเป็นห่วงเรื่องจักรยานหน้า เดี๋ยวถ้าจักรยานขี่ไปแล้วไปชนก้อนหินล่ะ แล้วมันพัง จะทำยังไง ก็เดินเท้าเปล่าสิครับ แล้วมันเมื่อยไหมล่ะ เมื่อยครับ เห็นไหม เออ อย่าเพิ่งขี่สิ ก็ได้ครับ อืม อืม ก็ได้ งั้นนาย ไปขี่จักรยานของนายไป ขอบคุณมากครับ ไปดีกว่า สู้ เฮ้เฮ้ บักแตงโม มีอะไร ไอ้ฉันยังไม่เคยออกคลิปเลย เอาฉันไปออกคลิปไง ไม่ ทำไม ฉันไม่เอาแกออกหรอก เพราะแกมันไอ้เปรียกเลย แกมันไอ้เปรียก ไอ้เปรียก ไอ้ส้นตีน นี่แน่ สมน้ำหน้า ไอ้คุย <laughs> ไม่ต้องออกคลิปด้วย สมน้ำหน้า <laughs> เออ แล้วแล้วแล้ว แล้วเราเดินมาถึงที่ไหนแล้วเนี่ย ลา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  นายพูดอะไร ไม่รู้ แต่คุณเขายืนทำไม คุณห้ามไปที่นี่เด็ดขาดนะ ไม่ใช่ คุณห้ามไปข้างหลังข้างหลัง เกิด เหี้ยอะไรขึ้นอะ ไม่รู้ แต่ที่รู้ว่า แกอย่าไปที่นั่นนะไม่งั้นแกตายแน่ ไม่เชื่อคิโบ แกลองลงไปหน่อยสิไม่ไม่อยากลงไปอันตราย ไม่เชื่อเฮ้ย เฮ้ยไอ้ชัด เฮ้ย อันตรายจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยเหยียบแล้วมันสั่นสะเทือนว่ะ แง่ฉันอยากได้ของเล่นแง่ แง่ฉันอยากได้ของเล่นแง่ โตเป็นครัวแล้วมึงยังเล่นของเล่นอยู่เลยฮะ ฮะไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้หมา มึงยังเล่นของเล่นอยู่เหรอ แง่หนูอยากได้ของเล่นปู่พ่องแม่งดิ มึงอายุสิบแปดปีละ กูอายุ ไอ้กูอายุเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ แม่แกแกแกง่ายต้องไปลงไปตาย เอออย่างนั้นแหละเกาะตีนฉันเอาไว้นี่ไง กลมงำง่าเบอเบอเบอ เออ อืม ไอ้ไอ้ไอ้ฉันอยากลงไปยังเลยลงไปกัน เออน่าลงไปลงไปกันวิ่งว้าว ตีลังกาหกร้อยหกสิบองศาเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะวิ่งหนี เออวิ่งหนีแล้ว เออโอ้โห วิ่งหนี ทำไมพวกเราถึงเป็นแบบนี้อ่ะทุกคนทำไมกลายเป็นแตงโม เฮ้ยพวกนายวิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนีเร็วๆไอ้มีตัวสัตว์ประหลาดที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนในเกมในโลกแบบกลางเลยแต่ที่รู้ทุกคนกลายเป็น สาม ดี หมดเลยอ่าวิ่ง ซี บี ดี บอปอปอยาเชซีบดาโบชามาชีบิตี ร้องเพลงโชว์ก็ช่างมัน ยาจัดการมันเลยเอ๊ะ โดนแบกแค่ไปเลยใจมัน เปียบเบ้ ใจมันเลย ยายายา นี่เนี่ยเออ ไอ้ไอ้สปีกเกอร์แมนตัวนี้มันห้าว่ะเดี๋ยวเราตีมาก่อนนะนี่ไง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  นี่ไง เราจะตายแล้วเพื่อนทำไงดีไม่รู้แต่ที่รู้สปีกเกอร์แมนโคตรกากเลยหนีก่อน วิ่ง แตก ยาจัดการมัน นี่แหละนี่จัดการมันเยอะ อุ้ยสปีกเกอร์เราไม่ค่อยไหวแล้วว่ะยี่โดดใส่ ละลา ไม่เนี่ย ไม่เนี่ยเออไม่เนี่ยเออเออ หำขาดเอ้ย ช่วยด้วยเออ มึงตีกันเหรอ มึงตีกู
อะไรคือซัมเดอร์
เออกระจอกชิบหายว่ะเออเอออ่อนแอเออ
อะไร
เออไปนอนไปนอนที่โถส้วมก่อนดีกว่า จัดการมันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้อยแน่เออ อุ้ยแกแค่พี่แค่เกิดเนี่ย โอ้ยขามึงเป็นแมงมุมมึงรู้ไหม กูเจ็บนะทีไหม
ขอไอติมวานิลา
เอ้ยมึงจะต่อยกูเช่ มึงนี่เนี่ยเด็กดื้อไม่เนี่ยตบสักบาท
ขอไอติมวานิลา
เออ กิโกมาชินาซิกาโนโตจายิชุยคีอาชิโนติกาติกุชิกะเก เย้ ชิบิดีบาบาบาเด็กเด็กชิบิดีชิบิดีดิทีมาเลยจะกันแหละเพื่อน เออ โอ้ยฉันก็โดดสูงเกินไปนะเนี่ย แหมรีบวิ่ง ไป ไปกันเลยบึงชำอะไร
มันก็เสียแค่ แต่ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่เป็นไรฉันเอาก็ได้
มึงอย่ามายุ่งกับเพื่อนกู เดี๋ยวฉันจะไปจัดการแก เออ อีไปสามคนเลยเออ เออเออมึงจับหัวเพื่อนกูเลยตบแม่งขนาดตัวเดียวยังโหดชิบหายเลยเออเออโดดตีกันเออเออตีกันทำไมเฮ้ยเฮ้ยมึงกล้าตีกูเลยกูตีแหวะเตะหน้ากูเออเฮียอะไรเนี่ยเออเออกวนตีนกูเลยเออเออ นี่เนี่ยโดดข้ามหน้ามึงโดดข้ามหน้ากูกูโดดข้ามหน้ามึงโดดข้ามหน้ากูกูโดดข้ามหน้ามึงกูโดดข้ามหน้าโอ้ยไอ้เหี้ยดิโดดไปมาเตะหน้าแม่งไอ้สัตว์อุ้ยคุยดิ งานเออหนีดิเก ไม่อยากอยู่แล้วเออเดี๋ยวฉันตาย เออมึงสุดทางแล้วบักคำน้อย เออบักเกลือแล้ว เออผมเกลือเออผมเจอคุณแล้วนี่แหละนี่แหละแหละ เออโดดเออเออ นี่เนี่ยนี่แหละทีแม่งนี่เนี่ยกดช่วมอาหำคาหน้าเออเออเออ เออเออไอ้เหี้ยอะไรเกมเหี้ยอะไรเนี่ยเออเออเออเกมชั่วหรือเปล่าเออนี่เนี่ยถีบหน้าว้า ตีลังกาหกร้อยหกสิบองศาฟาดหน้าวิวอู้ ตื่นขึ้นมาโดนฝันว่าโดน Skibidi Toilet ทับตื่นมาจริงๆโดนทับจริงๆตายหาตายโหงหัวขาด เละเป็นขี้ สุดท้าย สุดท้ายก็เดินไปหาคุย ที่กำลังยืนสบายใจอยู่ตรงนี้ และก็มีคนหัวร้อน ที่มันฆ่าเพื่อนฉัน และจากนั้นก็วิ่งไปอย่างเท่ๆ แต่ก็ไม่ได้เท่อะไร ไอ้เหี้ยนี่ตีลังกาข้ามหนีเพื่อน ไอ้เหี้ยนี่ตีลังกาหกร้อยหกสิบองศา แล้วตกลงมาตายห่า ไอ้เหี้ยนี่สับ สับหน้า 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 สับ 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 ขนาด Skibidi Toilet ตัวเดียวยังชิบหายเลย แล้วก็ตาย สรุปก็คือ Skibidi Toilet กลายเป็นเชื่อม วาวเชื่อมสวยๆ ให้ ให้ ให้เด็กกระโปรงนั่งนี่หว่า โอ้ยช่วมกูช่วมกู กู กูฆ่าได้ ไม่ไม่ไม่กูฆ่าได้ ไม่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 กูฆ่าได้ ไม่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 มึงฆ่าไม่ได้ กูฆ่าได้ กูตึง กูตึงที่สุดในโลก อ่า นี่นี่นี่ตีมัน ตีมาเลย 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 กูฆ่าได้ มัน มันมาเถียงกูฆ่ามันเลยเพื่อน ฆ่ามันเลย ไม่ใช่ ของกู ของกูเพื่อน ของกู ไม่ใช่ของมึง เออ ของกู ของกู ไม่ใช่ของมึง เฮ้ย กูจะนั่ง กูจะนั่ง ไม่ ไม่ กูเจ็บตูด เมื่อวานนั้นกูไปโรงเรียนไปซ้อมตี ปล่อยเสียงลำโพงออกมา กู กูทำไม่ได้ นี่เนี่ย เออเออกระดูกเออเออโอเคยังรอด นี่ดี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 เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย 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 ฝากกดติดตามให้ฉันด้วยล่ะถ้าแกไม่กดติดตามฉันฉันก็จะกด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 